อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราไปเที่ยวไหนจ๊ะ
วันนี้เราตอนนี้ขับรถมานิวพอร์ตบีชครับท่านผู้ชม สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูไฟที่เขาตกแต่งตอนเอ่อคริสต์มาสปีใหม่กัน
ใช่
ตามบ้านคน
แล้วทำไมต้องนิวพอร์ตบีชอะครับพี่ เพราะอะไร
เพราะว่าแถวนั้นเขาเขา
Rich land
<laughs> ไม่เชิง
<laughs> Richest
เราเราอย่าพูดแบบนั้น เอาเป็นว่าเกือบทุกบ้านน่ะเขาแต่งไฟกันหมดเลย เราก็เลย
จะต้องมาดูนิดนึง
จะไป จะไปดูแล้วก็จะไปถ่ายมาเก็บไว้ให้ทุกคนดูว่ามันสวยแค่ไหน
เอาเป็นว่าหนึ่งในแคลิฟอร์เนียที่ที่ต้องไปอาจจะต้องเป็นนิวพอร์ตบีชหนึ่งที่เราเลือกมาหนึ่งก็คือเราเลือกนิวพอร์ตบีชโอเคปะถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ถูกค่ะงั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะ
ครับใกล้จะถึงแล้ว
รถติดหน่อยนะ เพราะว่าทุกคนออกมาเที่ยวปีใหม่กันหมดเลย ไม่มีใคร stay home เลย ดูร้านนี้สิคิวยาวเชียวมาซื้ออะไรกันอ่ะ
Frozen Banana เมื่อกี้อีกร้านหนึ่งก็ busy
อืม
เดี๋ยวเรามาลองไหม
อืมโอ้คิวยาวโอ้
เฮ้ยคิวยาวมาก ชอบ Tutti Frutti เนี่ย Frutti Tutti Frutti
Frozen yogurt รู้ไหมว่าหน้าหนาวกินไอติมอะอร่อยนะจะบอกให้
ใช่ฝรั่งอยู่ที่นี่นะ เขาไม่หวั่นนะ ยิ่งหนาวยิ่งต้องออกมากินไอติม
เขาก็ใส่เสื้อหนาวกินไอติมนี่แหละ อย่าพอ
เธอสวยเซ็กซี่ฮอตยังกับไฟเออ
พอ พอ
นี่ไง ถ่ายฮีเตอร์ให้ท่านผู้ชมดูบ้านเราคงไม่ได้ใช้
อันเนี้ยมันเป็นฮีตเตอร์ทางขวามือ น่ารักจัง
เขาก็เปิดบ้านแบบไม่อายเลย <laughs> ไม่มีอะไรต้องอาย สวยจังเลยเนาะ
เนี่ยแต่ละบ้านเขาแต่งไฟกันอย่างนี้เลยนะ
โอ้โห
เต็มที่เต็มที่
แต่งเต็มจริง ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินสำหรับหาด ฝั่งนี้ก็จะเป็นหาด
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นหาด เพราะจริงๆตอนนี้มันเป็นเกาะที่อยู่กลางทะเลนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ออกเสียงแบบฝรั่งฝรั่งก็เบลเบล
Balboa Island
บัวอะไร
ไม่ต้องดัดจริตนะคะ
เบลเบลไอแลนด์
กลับมาที่ไฟกันดีกว่า เราเป็นแมงเม่า เราเห็นกองไฟ เราต้องวิ่งเข้าหา อันนี้ก็ขึ้นไปสุดยอดเลยเว้ยเฮ้อ
อาชีพหลักของคนที่นี่นะคะท่านผู้ชมก็ทำนาหาปลา ออกเรือ ไม่ใช่ เป็นแหล่งของคนเขาเรียกว่าอะไร คนที่ค่อนข้างจะอยู่ดีกินดีหน่อยอ่ะท่านผู้ชม มีเรือยอชต์เป็นของตัวเอง
นั่นแหละ ใช่
พอเขาแต่งคริสต์มาสเขาก็เลย
เต็มที่
เต็มที่ เพราะว่าไม่รู้จะ
เดี๋ยวขอถ่าย snowman เต็มๆหน่อยสิ
ได้สิ
เฮ้ยมันอยู่เหมือนกันนะ
เฮ้ย snowman ของจริง What?
ฮะ
It's real snowman
มันเร็วตรงไหน
มันเรียวตรงที่มันเป็นน้ำแข็ง
เออจริง มันเป็น
มันเป็น
มันไม่ใช่ snowman มันเป็นแมวน้ำเนี่ย
นี่
มันเป็นน้ำแข็งจริง
อันนี้เป็นน้ำแข็งจากยอดภูเขาไฟฟูจิเลยนะครับ
ๆว่าเรื่อย
พอดู ดูจากบ้านหลังนี้คงไม่เอามาจากเขาแถวนี้
จัดเต็มจัดเต็ม
snowman ยังเอาของเย็นมาวางไว้
เป็นก้อนน้ำแข็ง
เอ่อท่านผู้ชมขอกล่าวอะไรนิดนึงนะครับแถว
ว่ายังไงคะ
แถวบ้านแถวบ้านของพวกเรา snowman ยังเป็นเป่าลมอยู่เลยครับ
เป่าลมนี่รู้แล้วนะ
แบบเป่าลมแล้วหรูอยู่เลย นี่เล่นเอาน้ำแข็งจริงมาดิโหด
โอ้น้องหมาติดไฟ
เขาเรียกอะไร
บอกว่าใส่หน้ากากอะ แล้วพอเดินในความเย็นน่ะ มันจะเป็นไอน้ำเกาะที่หน้ากากรู้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันถึงได้ฟึดฟิตฟิตเนี่ย เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ที่หน้ากากอะ อัน enjoy
Joy to the world <laughs> ต้องเป็นเพลงนี้
กลับมากลับมา
<laughs>
สงบสติอารมณ์ค่ะ
เขาแต่งดีจริงๆนะ คือจริงๆมันเริ่มจากอย่างนี้พี่รู้ป่ะ
นี่นี่นี่สุดทางนู่นเลยนะ คิดดูแล้วกัน
บ้านหนึ่ง บ้านหลังหนึ่งแต่ง แล้วอีกหลังหนึ่งน้อย ฉันน้อยหน้าไม่ได้
ต้องมาว่า
<laughs> ต้องมาว่าง
อือฮึ
เฮ้ยตกใจ
ศิลปะอะไรเนี่ย
นะคะ
เขาชอบ เขาต้องเป็นบ้านที่ชอบรูปปั้น
อันนี้เขาก็ปิดไฟไปแล้วเห็น
อืม
แต่เป็นไทยอย่าขี้อย่าเยี่ยวนะลูก
แซงเป็นพ่อแม่ลูกนี่เออว้าไปหน่อย
Thank you.
Thank you.
อืม นี่คือ เดี๋ยวถ้าเรามีเวลาพอ เดี๋ยวเราไปเดินตามซอยให้ท่านผู้ชมนะครับ
อืม แต่อยากหา ที่เป็นหมู่บ้านมากเลยอะ
อ่า เดี๋ยวนะอาจจะเจอ
ไม่รู้บ้านหลังไหนอะ
เข้าไปไหม
ไม่ เป็นบ้านริมอย่างนี้แหละ ที่เขามีทำเป็นหมู่บ้านมีม้าหมุนมีรถมีรถไฟแอมแทร็กอะ
อ๋อ ลุงคนนั้นน่ะนะ
เออไม่รู้บ้านหลังไหน
คงต้องเดินรอบเกาะ เดี๋ยวอาจจะ
<laughs>
เดี๋ยวเจอแน่นอน
จะไปเจอที่บ้านหลังสุดท้าย
เมื่อกี้เราอยู่ตรงต้นนั้นพี่จำได้ปะ
ใช่ใช่
เมื่อกี้หลงครับท่านผู้ชม
อันนี้จะเป็นวิว อันนี้เป็นวิวฝั่งโน้น
เมื่อกี้เราหลงไปอีกเส้นหนึ่งซึ่งตรงนั้นเขา เป็นร้านอาหารซะส่วนใหญ่เนาะ
ใช่
อันนี้สวย
โหเขาแต่งถึงหลังคาเลยอะ
อ่า อันนี้เน้น
หลังคาบนนู้นก็แต่ง
เขาแต่ง สวยเนาะ
เนี่ยชอบ สวยอ่ะ จัดเต็มค่ะ
อุ้ยอันนั้นอะไรนั่งอยู่ข้างใน
ซานตาคลอสหมีเหรอ
ว้าว ว้าว บ้านหลังนี้จัดเต็ม โอ้ ว้าว
เขาจะสะสมหมีมาตั้งแต่เด็ก
พี่เข้าไปดูใน เข้าไป ว้าว นี่ในต้นไม้นะท่านผู้ชม โอ้
ๆเขายังแต่งไม่เสร็จเลยพี่เห็นเขาเพิ่งเอาหมวกวางให้หมีน้องหมี
จริงเหรอ
เอ้ยหรือมันหล่นก็ไม่รู้นะ
ใครบอก
ดูดิอยู่ข้างบนนะชั้นบนอ่ะ
เออเขาคงชอบหมีมากอะ Merry Christmas ครับท่านผู้ชม
Holiday Hall
นี่ไง
Live in the season
โห มีทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยยี่สิบหก ตัว
โอ้โหมีบอกด้วย
โอ้โห มีจำนวนบวกข้างในเห็นไหมท่านผู้ชม Believe in the season ไอเชื่อแล้วว่า you believe ดูดูแบร์ตัวนั้นสิ นี่ไง
เทียน
มีเทียน
Teddy bear collector
นี่เสียดายที่เขาไม่ได้เปิดไฟชั้นบนนะท่านผู้ชม น่าจะเห็นชัดกว่านี้ อันนี้ใหญ่สุดของงานนะท่านผู้ชม โห ใหญ่จริงๆอ่ะ ต้องถอยละ Merry Christmas แต่งทุกมุมบ้าน นี่ก็ใช่
โอ้อันนี้
โอ
North Pole มาเลย
้
D I I A Holiday Home Contest
Holiday Home
โอ้
Contest เขาเป็น winner จริงดิ Annual winner ว้าว
ก็นี่ไง annual winner ไหนดูซิผู้ชนะ
อ๋อในหมู่บ้านนี้เขาอบตเขาจัดทำการแต่ง คริสต์มาส
เพนกวินนะคะ
มี snowball ด้วย snowball ไว้ปาเล่น
โห หล่อมากเลย snowman คนนี้
เห็นใช่ไหมพี่
จะเอ๋
ไก่
เหมือนซานตาคลอส
<laughs>
นี่จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์
Electric bike
อ๋อเฟอร์รี่อันนี้เฟอร์รี่
ขนเอาอะไร
ขอขอแวะแวะกินไอติมหน่อยนะ
ได้
อ๋อที่บอกที่บอกว่าให้เรามาจากทางนู้นน่ะ ที่ขึ้นเฟอร์รี่มาป่ะเนี่ย อืม ไม่ใช่เดินลุยน้ำ
เฟอร์รี่น่าจะค่าขึ้นไม่น่าแพงนะ
อืม
เดี๋ยวดูซอยด้วยนะพี่เผื่อมีอะไร เดินในซอยแล้วไหมตอนนี้
อืมอันนี้ก็จัดเต็มนะ
อืม Happy Holiday ท่านผู้ชม
เขามองจากไหนอะ ต้นไม้เหรอ
นี่ไง โอ้
ไม่มีอนูว่างเลย
ชอบบ้านนู้นมีรถไฟ
อืม
โอ้โห
ไม่มันข้ามรัฐทั่วอเมริกาเลย
จริงเหรอ
เออ
เอา low battery โอ้
รถไฟขนรถแทรกเตอร์
ของขวัญ
นี่ซานตาคลอสคุยกัน
โอ้โหหลังนี้จัดเต็มอย่างนี้ อุ้ยบนบนระเบียงบ้านมีซานตาคลอสตัวใหญ่ ที่ตรงกลาง
อ๋อ บนหลังคามีกวางเรนเดียร์ด้วย
เฮ้ยจริงดิ เราไม่เห็นนะ มันมีไหกันที่มันจะมีรถไฟ
มาแล้ว อันนี้น่ารัก
คิวๆท่านผู้ชม
ขนาดกระทัดรัด อ๋อเขาไม่ใช่เป่าลมนะอันเนี้ย
เราก็จะ
เรายังไม่ได้เข้ามาเลยอ่ะ
ใช่ไหม อ๋อ นี่ โหนี่เหมือนสับปะรดเป็นหัวหัวเลย เออ โอ้โห คนรักต้นไม้นะคะบ้านหลังนี้กุหลาบอะไรก็มีเต็มไปหมดแต่สวย
อันนี้คือ
ไบเดน president ค่ะ เฮ้ยเขาเป็น winner ด้วย
มีกังหันลมด้วย
นี่นะมันเล็กนะ มันเขียนว่า
อ๋อ
North Eastern Sea
นี่ มีคนเล่นสกีด้วย เอ้ย สเก็ตน้ำแข็งใช่ไหม
Ice Skate ใช่ มีสถานีของซานต้าที่จะมาส่งของขวัญด้วย Santa is
Claus is coming
coming to town. Santa Claus is coming. นี่มันเป็นงานมี detail อ่ะ ในบ้านนะมี จิ๊กๆด้วยเห็นป่ะ
บ้านแต่ละหลัง
มันมี detail ของมัน
เขามีเฟอร์นิเจอร์ข้างในใช่ไหม
นี่เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ miniature house
อืม ดูหลังมันก็มีอะไรหมุนได้อยู่ข้างใน
อืม
มีหอนาฬิกาบิ๊กเบนด้วย
โอ้โห อืม โอ้โห เออ เขาบอกว่าเป็นอันนี้พี่ เขาบอกว่า เป็น amazing friendship between a boy and Balboa resident dinosaurs
เขาน่าจะติดไฟที่ไดโนเสาร์สักหน่อยนะ
เนาะ มาก็ตกใจเลยอะ มันข้ามไม่ได้เลยปะ
มาดู storyline ดิ
รูดี้ เป็นหมาของแต่ละคน
นี่มีเบอร์ดี้ข้างบนด้วย
เออ น่าจะเป็น
อุทิศให้สุนัขเหรอ
อืม น่าจะเป็นน้องหมาที่จาก
Memorial
จากไปแล้ว
อืม
ดูดิ อืม อันนี้ครอบครัวหมาเลยอ่ะ มันภาพจะเบลอไปแล้วมันโดนน้ำค้าง
อืม
น้องนี่เด่นสุด น้องนี่ก็เด่น ว้าว ว้าว Super Winner อยู่ที่นี่นี่เอง นี่ Ginger House มี story
หมดแล้วไหม
no no
เรามาร้าน The Original Frozen Banana ตั้งแต่ปี
Frozen banana
หนึ่งเก้าสี่ห้าเลยนะ ไปดูดีกว่าเมนู
Frozen banana สี่จุดเจ็ดห้า Balboa Bar วานิลาช็อกโกแลต
แบบไหน มีชีสเค้ก on a stick
ใช่ แล้วมีทีรามิสุ on a stick ด้วยไอศครีมคุกกี้แซนด์วิชคาราเมล โอ้ อย่าใส่เยอะ โอ้โอ้ใส่เกลืออีก ว้าว ลองเลยได้ปะขอละ
เป็นไง
โอ้เข้ามา
มันคือกล้วยหอมเคลือบช็อกโกแลต
Tiramisu, Oreos, and almonds.
โอเค thank you.
There you are. Enjoy.
มัน
กล้วยหอมเคลือบ
เออ มันเป็นตอนแรกคิดว่ามันเป็นกล้วยนุ่มๆอะแต่มันยังไม่ใช่
อัลมอนด์กับ
มันโฟคำว่า frozen ของมันคือมันแข็งหมดแต่มัน
คาราเมลแล้วก็โรยเกลือ
กัดไม่ได้แต่อร่อย คาราเมลมันอร่อยมาก หอมมาก
อืม
อือหือ
ขอชิมหน่อยสิ โอ้โห
คิดไหมครับ
จะหยดไหมเนี่ย
อืมอืมใกล้ใกล้ใกล้ปาก
อืม
ไง
มันเป็น frozen ไงกล้วยมันก็เลยต้อง
งานดี อืม
แข็งๆเนี่ย อร่อยเนาะ
อร่อยมากเลย ลองทีรามิสุไหมพี่ อืม
ทีรามิสุเราใส่อะไรบ้างนะ
ใส่ผงโอริโอใส่เม็ดแอลมอนด์
กับแอลมอนด์เหรอ
แล้วก็ทีรามิสุมันเคลือบช็อกโกแลตอยู่แล้ว เขาบอกเมื่อกี้ อ่า ยังไม่ได้ข้างในนะครับท่านผู้ชมมันแค่แค่ขอบ
ด้านหนึ่งเป็นโอริโอ
อืม เป็นไงบ้างรสชาติ
ท็อปปิ้งอร่อยสุดยอด
สุดยอด เนี่ยขอลองก่อน อืมอร่อยกรอบ
มันก็จะเป็นเค้กทีรามิสุข้างใน แล้วก็เคลือบด้วยโอริโอ
อืม
คุกกี้โอริโอทางขวามือและทางซ้ายก็จะเป็นแอลมอนด์นะ
อืม
งั้นเราขอ enjoy ก่อนนะคะ
ก่อนที่จะกลับ
อร่อยมาก
LA
ตอนนี้เราก็จะกลับแล้ว
ครับ ยังไงก็ขอ Happy New Year ท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ
ขอให้มีความสุขปีใหม่นะคะ ตลอดทั้งปี
คิด คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาพบเจอแต่เรื่องดีๆนะครับ และอย่าลืมเป็นเพื่อนกับเรา Run Around ด้วยการกด subscribe เป็นเพื่อนให้เราด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับ
บายค่ะ